นามรูปังอนัตตา เชิญวางที่สายโยงนะครับ วางขวางนะครับ ถ้าวางผิดเดี๋ยวพระคุณเจ้าจะบอกเองนะครับ
ปล่อยเลยครับวางวางวางคนคุณประโยชน์แล้วปล่อยมือ
วางแล้วปล่อยมือครับ
วางปล่อย พร้อมแล้ว
อนิจจาวัฏสังขาราอุปาทวยธรรมิโน โอปาจิตวานิรุชันติเตสังโอปัสสโมสุโข อนิจจาวัฏสังขาราอุปาทวยธรรมิโน โอปาจิตวานิรุชันติเตสังโอปัสสโมสุโข อนิจจาวัฏสังขาราอุปาทวยธรรมิโน โอปาจิตวานิรุชันติเตสังโอปัสสโมสุโข
ครับขอขอบพระคุณครับเชิญนั่งที่เดิมก่อนนะครับขอบพระคุณมากๆถวายนะครับจะได้ถ่ายรูปนะครับไว้เป็นที่ระลึกครับ
เดี๋ยวไปนั่งเดี๋ยวมา
จากนั้นนะครับ
เนี่ยที่เขาว่าที่เขาบอกที่เขาบอกว่า
จากนั้นขอเชิญนั่งที่เดิมเพื่อกรวดน้ำรับพรนะครับ
ตั้งใจกรวดน้ำเลย
หน้าไฟเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวส่วนหน้าไฟใช่ไหม
ฮะ
ท่านบอกจะได้ไม่ต้องยุ่ง
ถวาย
เอาเอาถวายก็ได้เอาถวายก็ได้เอาจะได้ไม่ต้องยุ่งถวายเลยจะได้ไม่ต้องยุ่งเอามาหยิบมาเอาถวายไปจะได้ไม่ต้องยุ่งเอา
จะได้ตัดขั้นตอน
น้ำหยิบน้ำไม่เก็บขวด
อ่านะ อืม